ต่อมานะครับจะเป็นหน้าจอ Diagnostics นะครับ การตรวจเช็คสุขภาพของตัวเครื่องนะครับ การตรวจเช็คสุขภาพของตัวเครื่องนะครับ ก็คือ สิ่งที่เราต้องดูมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราต้องดูผู้ใช้งานต้องดูมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ D5 นะครับ D5 เป็นชั่วโมงในการ calibrate นะครับ ก็คือถ้าเกิดครบ 500 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ถ้าเราได้ run แสง Irradiance นะครับ ครบ 500 ชั่วโมง เครื่องจะฟ้อง alarm แต่ถ้าเมื่อมีการ calibrate นะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนหลอด เปลี่ยน Irradiance เปลี่ยนหัวเซนเซอร์ เราต้อง calibrate เครื่องทุกครั้ง ตรงนี้ต้องเคลียร์เป็นศูนย์ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานเครื่องนะครับผม ต่อมาสิ่งที่ต้องดูอีกตัวนะครับ ก็จะเป็นตรงคำว่า D10 นะครับ Lamp Output นะครับ เราต้อง run Irradiance ก่อนนะครับ run แล้ว เปอร์เซ็นต์การทำงานนะครับ ถ้าเราใช้ method อยู่ในมาตรฐานทั่วไป ตัว D10 Lamp Output ต้องไม่เกิน 80% นะครับ ต้องให้ ค่าแสงได้ตามที่เราเซตไว้ก่อนนะครับ เราค่อยมาดูที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ได้ 35 นะครับ เราก็มาดูที่ Lamp Output นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ Lamp Output ที่ D10 นะครับ ก็คือเราดูเปรียบเทียบให้สอดคล้องกับว่า 3,000 ชั่วโมง เปลี่ยนหลอดทุก 3,000 ชั่วโมงเนาะ กับเปอร์เซ็นต์ Lamp Output นะครับ ต้องไม่เกิน 80% นะครับ ถ้าเกิน 80% ควรต้องเตรียมที่จะเปลี่ยนหลอดใหม่ได้แล้วนะครับ ถ้าถึง 90% ก็ควรที่จะต้องหยุดนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ให้สัมพันธ์กันนะครับ อันใดอันหนึ่งถึงก่อน ถึงตัวนี้ถึง 80% ก่อนก็หยุด ตัวนู้นถึง 3,000 ชั่วโมงก่อนก็หยุดนะครับ ตัว Diagnostic ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องดูนะครับ ผู้ใช้งานนะครับ